สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงรายเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2568 นะคะ อาจารย์ทำนายดวงของในชาวราศีสิงห์นะคะ ก่อนเข้าไปฟังขอบคุณที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะ กดแชร์ขอให้คุณรับแต่สิ่งที่เป็นโชคดีนะคะ ปราศจากอุปสรรคทั้งปวงนะคะ ดูกัน เต็มๆเลยไพ่10ใบนะคะ ขึ้นไพ่ใบแรกมา คุณมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ในชาวราศีสิงห์มีเรื่องที่ไม่สบายใจ นะในเรื่องงาน รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าเราเหนื่อย บางครั้งก็บอกกับใครไม่ได้เนาะแต่ต้องบอกว่า ถึงแม้คนไม่รู้เทวดารู้นะคะ ต่อให้คุณเหน็บหนาวขนาดไหน พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ข้างในชาวราศีสิงห์นะคะ อดทนไว้ นะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ ในเรื่องการงานของคุณถ้ารู้อย่างนี้ มันจะมี อุปสรรค มันจะมีปัญหาลูกค้าเงียบหรือการเงินไม่พอต่างๆ ในช่วงสถานการณ์ที่เราเกิด เราก็พยายาม เร่งทำการตลาดไว้ เร่งที่จะหาลูกค้าหรือเร่งที่จะ ขยันมากขึ้นนะคะ เพราะดวงคุณจะต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา เพราะฉะนั้น เนี่ยหลายๆราศีอาจารย์บอกเลยนะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณโดยตรง เกี่ยวกับจิตวิญญาณโดยตรงนั้นหมายถึงอะไร หมายถึงการไหว้การขอการพลีการให้ พลีแล้วเราก็จะได้รับพลีก็คือการให้ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลา ไปมูที่ไหนขอพรที่ไหนหรือ เสริมบารมีก็พยายามขอพรให้ตนเองนะคะ ในดวงชะตาของท่าน ได้ ไพ่ที่ต้องบอกว่าจะก้าวผ่านความทุกขเวทนา ในสิ่งที่คุณเครียดคุณเศร้าคุณจิตตกต่างๆกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น รอดพ้นนะคะ ในเรื่องของการงานใช้ความอดทนนิดนึง นะ ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยใจบ้างแหละ แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดี อุปสรรคถาโถมเข้ามา อย่างน้อยก็เป็นเครื่องวัดสปิริตของคุณว่ามันจะผ่าน เพราะฉะนั้นดวงแบบนี้ไม่ต้องกลัว ปัญหามีไว้ให้คุณรับฝีมือ แล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ ในชาวราศีสิงห์ยังเป็นที่รักของเทวดาอยู่ วิงวอนขอพร บางคนไปขอพรเรื่องงาน นะคะ ขอพรเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ขอพรในเรื่องของ การได้เงินได้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีงามนะ ไพ่ของในชาวราศีสิงห์ค่อนข้างแปลก เจอแบบสุดอะสุดประมาณว่าไม่รอดแน่ รอบนี้เดือนนี้ฉันไม่ผ่านแน่เลย ทุกข์กับเรื่องค่าใช้จ่าย หรือทุกข์กับเหตุการณ์ปัจจุบันและอนาคต แต่กลับกลายเป็นผ่านพ้นมันไปได้แบบน่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นถ้าในชาวราศีสิงห์คุณกำลังทุกข์อยู่ หรือชีวิตมันอับแสง คุณจงบอกกับหัวใจตัวเองไว้เถอะว่าคุณจะได้เกิดอย่างแน่นอนนะคะ The Sun ปรากฏขึ้น Wheel of the Future เพราะฉะนั้น ยังไงก็ดีค่ะ ต่อให้คุณทุกข์ขนาดไหน เดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ดีเข้ามา ถ้าคุณขวนขวายนะ นอนเฉยๆแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรดี อันนี้ก็อย่าหาทำนะลูกนะ ต้องยิ่งขยันมากยิ่งขึ้น ตระเตรียมเพื่อไม่ให้สิ่งนั้นนะมันเกิดขึ้น บางคนดูคลิปของอาจารย์อยู่แล้วรู้ว่าเดี๋ยวการงานมันจะมีปัญหาลูกค้า drop ไปมีปัญหาที่เข้ามาเหมือนเราจะ แก้ไม่ได้ในตอนนี้ แก้ไม่ได้ในตอนนี้หรือทุกข์กับมัน แต่เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เพราะดวงคุณดีนั่นเอง นะคะ จับกี่ครั้งก็จะบอกว่าในการเริ่มต้นเรื่องงานนะ ต่อให้เจอทุกข์ขนาดไหน เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยตนเอง ด้วยตนเอง ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยแรง บุญกุศลเลย มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ไพ่ที่เหมือนกับการกระทำแล้วผ่าน แต่มันเป็นไพ่ที่เหมือนมีมือ บางอย่างที่เรามองไม่เห็น เหมือนมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นที่แหวกทางให้กับเรา ให้ข้ามพ้นทุกปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ โอ้โห การติดต่อสื่อสารต่างชาตินะ การคุยกับลูกค้าด้วยตนเอง บางทีเรา ไม่ใช้การคุยโดยตรง ถ้าคุณย้อนกลับไปทำธุรกิจแบบลักษณะโบราณ โบราณเนี่ย เจ้าของกิจการ จะแสดงสัมพันธไมตรีกับลูกค้าคุยจนรักลูกค้าจนรู้จักลูกค้า แล้วก็จะอยู่กันแบบตลอดไป จนไปขายยันรุ่นลูกเขารุ่นหลานเขา นี่คือการทำการค้าแบบคนโบราณ ยังใช้ได้กับในชาวราศีสิงห์ มีร้านอาหาร สมมติคุณทำร้านอาหาร คุณก็ปกติใช้เด็กใช้พนักงาน เรา มาคุยกับทุกโต๊ะเจรจาหรือทักทาย ให้เกิดสัมพันธภาพเป็นครอบครัวเดียวกัน จะยิ่งดี ตอนนี้การติดต่อสื่อสารของคุณเป็นเรื่องที่ดี ถ้ามันมีเรื่องอยู่หรือปัญหามากจนคุณรู้สึกอยากเก็บตัว คุณจงออกมาให้แสงกับตัวเองนะคะ แล้วคุณจะสำเร็จและพาในสิ่งที่มันเคว้งคว้างหรือเหงามากเนี่ย <laughs> คิดมากพ้นได้ชีวิตต้องดิ้นรนกระตือรือร้นเลยนะในชาวราศีสิงห์ทำให้ดีที่สุด การทำธุรกิจต่อให้มันสุด สุดแย่ยังไง เราก็จะได้รู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว นะคะ ดีกว่าที่ พอมัน game over แล้วไปบอกว่าเป็นเพราะคนนั้น อันนี้ไม่เจ๋งนะคะ เราต้องบอกว่าเราทำได้สุดสุดแล้วจริงๆ มันยังไม่ดีก็ไม่ใช่ way ของเรา แต่สิงห์จะมีแนวทางที่ เจอกับแสงสว่างแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่แล้วความสัมพันธ์ จะมีอุปสรรค ทำให้รู้สึกน้อยอกน้อยใจกันยังไงก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะแล้วส่วนคนที่เป็นคนโสดจะเจอคนถูกใจในการเข้าสังคม ในการที่ทำกิจกรรมร่วมกันหรือในการเจอออนไลน์ เจอรักออนไลน์แต่ว่าเจอของจริงนะคะ ในชาวราศีสิงห์ต้องมีบอกเลยว่ามีโอกาสมาก และยิ่งรักต่างแดนอยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสดีนะคะ อ่ะ งานเห็นไหมย้ำแล้วย้ำอีก มีเริ่มต้นแล้วก็มีทำต่อไปอีกทำเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งคุณต้องขยัน แบบดิ้นรนเลยอ่ะ ถ้ายิ่งนิ่งอุ้ยทุกข์เครียด นอนจมเงี้ยไม่ได้ประโยชน์ ลุกขึ้นมาสู้ให้ถึงที่สุด เพราะว่ามันจะผ่านเส้นยาแดงผ่าแปดไปได้นะคะ ไปได้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นพลังงานที่เรียกว่า ทำดีด้วย บางคนนะ อาจารย์เจอลูกศิษย์บางคน ธุรกิจมีปัญหา เขากลับบอกว่ามันมีมุมที่โชคดีทำให้เขาได้มีโอกาสกลับมามองตัวเอง แล้วก็ ทำสมาธิมีสติมากยิ่งขึ้น แก้ปัญหาไปทีละช็อตทีละเรื่องละเรื่อง ทุกอย่างมันผ่านพ้นไป นะคะ เพิ่งจะเหตุการณ์เมื่อวานนี้เอง ลูกศิษย์เข้ามา มืดแปดด้านเลย อาจารย์ก็บอก ขอเอาแล้วกันลุงเนาะ ให้กำลังใจ ปรากฏว่านางไปสอบ ข้าราชการ รับคนเดียวด้วย ติดเฉย อาจารย์ก็งงๆตามเหมือนกันนะ นี่ไง มันก็เป็นดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พาช่วย เขาก็บอกโอ้เขาได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ อาจารย์ก็ดูทรงแล้วได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ ดูจากรูปการแล้วยังไงก็ไม่น่าได้นะคะ แกได้จริงๆ เป็นที่ดวงเหมือนชาวราศีสิงห์นี่แหละนะ อย่าเพิ่งท้อนะ เอาละใครจะมีในเรื่องของการเดินทาง การดีลงาน การเดินทางฉับพลันทำด่วน การไป ซื้อข้าวของหรือการที่จะออกเดินทางเนี่ยมีโอกาสมากๆแต่ในชาวราศีสิงห์เนี่ยเอาเถอะเหมือนเป็นดวงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต่อคือเป็นดวงพระเสาร์อะพระเสาร์คือความทุกข์ เหมือนถ้าดูในดวงอะก็คือจะแบบ พระเสาร์อยู่ในดวงนะไม่แปลกที่คนนี้จะคิดมากคิดโอเวอร์ไปเลยอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตัว จริงเนาะเราคิดเยอะไปหรือเปล่า พยายามปรึกษา นะคะเช็คดวงก็ได้ นะเพื่อจะได้มีทางออกแล้วก็เจอกับ สิ่งที่ดีดีๆเนาะ ก็ระมัดระวังอยู่กับ มิตรก็ระมัดระวังวาจาอยู่คนเดียวเราระมัดระวังความคิดเลยตรงนี้ยังใช้ได้เหงาคิดมากเอาเถอะดิ้นรนต่อไปปลายทางสำเร็จแน่นอนนะคะในชาวราศีสิงห์ส่วนทริคในการเสริมดวงนะคะ ในการเสริมดวงของในชาวราศีสิงห์บางคนตาดีนะอาจารย์เหมือนมีเลขประทัดใช่ค่ะก่อนเข้ารายการอาจารย์จุดประทัดเพราะว่า มีครูบาอาจารย์ท่าน มาในนิมิตเนาะบอกว่าให้เราจุดประทัด จุดประทัดแล้วอาจารย์ก็จุดคราวที่แล้วก็จุดเขาก็ถูกหวยมีโชคกันนะเนาะอาจารย์ก็เอามาแขวนไว้เผื่อใครตาดีดูเองแล้วกันนะ แล้วก็ทริคในการเสริมดวงของในชาวราศีสิงห์นะคะก็อย่าลืมช่วงนี้นะคะทำความสะอาดหิ้งพระศาลพระภูมิของท่าน นะคะแล้วก็จุดเทียนมงคลในช่วงวันโกนวันพระนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้บูชาเหรียญครุฑปี17ก็ไปทัก สกิดซื้อใน LINE Shop นะคะพกติดตัวไว้จะได้แข็งแกร่งแล้วก็ เป็นชนวนของสื่อในการเรียกเงินเนาะ และอาจารย์จะแจ้งข่าวดีนะคะในช่วงเทศกาลจตุรถีนี้อาจารย์จะจัดให้มีพิธีในการเฉลิมฉลองแบบยิ่งใหญ่ในวันที่4กันยายน เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดจะฝากดวงจุดผางประทีปชีวิตตะเกียงชีวิตของท่าน เพื่อให้พระองค์ประทานพรขจัดปัดเป่า ปัญหาอุปสรรคของท่านนะคะเป็นพระยันเทียนเปิดดวงบูชาดวงนะคะก็เดี๋ยวไปสกิดเอาใน LINE Shop นะก็แจ้งไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะ เตรียมพิธีให้แล้ววันนั้นก็จะมีการเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่เลยเราเชื่อว่าพระองค์จะไม่ปฏิเสธทุกคำร้องขอ ที่ สาวกที่จงรักภักดีกับพระองค์นะคะเอาละประมาณนี้ในชาวราศีสิงห์นะจ๊ะ อากิฟแชร์แล้วนะลูกนะแชร์แล้วบอกว่าบอกเพื่อนนิดนึงว่า สามารถเข้ามาถามในไลฟ์สดได้ พอดีเมื่อกี้นี้ ก่อนอาจารย์จะเข้าไลฟ์สดมีลูกศิษย์ทักในเรื่องของปัญหาหลาย ๆ อย่าง อาจารย์ก็เลยบอกว่าอย่างนี้แล้วกันลูกเดี๋ยวไปตามในไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวไปตามในไลฟ์สดแล้วก็ถามคำถามเสี่ยงทายในไลฟ์สดไม่ต้องมีค่าครูแต่ขอให้1แชร์นะลูกนะขอจริงๆ1แชร์นะคะเอาล่ะ ขอให้อาจารย์สามารถมีแรงมีพลังมีญาณบารมีของครูบาอาจารย์ทำให้อาจารย์ <laughs> ทำคลิปรายเดือนนี้เสร็จให้ครบนะคะ เพราะอาจารย์ทุกคนจะรู้เลย ถ้าลูกศิษย์จะแบบอาจารย์นี่มาราธอนมากๆเลยนะคะ คืออาจารย์ภาระเยอะมากช่วงนี้ แล้วอาจารย์ต้องการสมาธิในการที่จะจัดงานจตุรถีให้แล้วเสร็จไปได้ด้วยดีกำลังสโคบงานอยู่ แล้วมันเป็นงานที่รับใช้พระเจ้านะ อาจารย์ต้องทำสมาธิทุกวันแล้วในการที่จะต้องสั่งงาน ลูกศิษย์ก็จะต้องแม่นยำในการที่รับงานไปและทำอะไร 1 2 3 4 นะคะ ก็ขอเคลียร์คลิปรายเดือนให้จบนะคะแต่เมื่อเช้าบอกตรงเหนื่อยเลยลูก เหนื่อยคือแบบทำต่อไม่ได้แล้วต้องหยุดพูดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดต่อไม่ได้แล้วก็ต้องหยุดดูนะคะ